มาวันนี้คลิปที่สามครับคลิปที่สาม
ครับ
หลังจากคลิปแรกเรารีวิว
บัดดี้ไฟ
เอ่อ K
X
เอาอีกแล้ว A ขีดไอ้ X ไม่คุ้นเลยเว้ย X ขีด เคดี
เอ ดี
ศูนย์หนึ่งเป็น Dragon Blast แล้วก็ X ขีด
เค ดี ศูนย์สอง
X ขีด เค ดี ศูนย์สองเป็น Atora อันนี้เรามาคลิปที่สามก็คือ V นี่พี่แกะตอนเตรียมไว้ละ V
ซี ดี
ศูนย์
สาม
แหมพูดของเราประโยคนี่มึงเล่นมุกตลกกันใช่ไหมเนี่ยเป็น O
ลาเคิล
ไอ้ลากูเคิลดิ
อ้าว ทำไมครับ
อะไรเดี๋ยวไม่ได้นัดอันนี้ไม่ได้นัดว่ะ เอาใหม่เอาช่างแม่งเอาละเคลื่อนราคาศูนย์สี่ อ่า V-cd ศูนย์สี่ เป็นออราเคิลเออเป็นอัลฟาฟอนนะครับฟาดไฟไฟเฟเฮ้ย พี่ว่านะ ทำไมราคามันหกสิบเก้าวะ มันมันเหมือนท่าอะไรวะ ทำไมไม่เจ็ดสิบหรือหกสิบแปดวะ หกสิบเก้านี่มันเออ
<laughs>
เอาไปให้ เอาไปไหนวะ
เลขสวยเลขสวยหันด้านไหนก็ราคาเท่าเดิม
อืมด้านไหนก็ได้ใครก็ได้ใช่ไหม เพศไหนก็ได้ใช่ไหม เพศไหนก็เล่นได้ไง
อ๋อ
อ่าเราจะมาดูว่าข้างในคุ้มอะไรไหมอะไรที่ไหนยังไงอ๋อลืมบอก โอ้ตะกี้ลืมอ่านว่าว่าว่าได้กี่ใบวะเอาบอกตรงนี้เลยแล้วกันว่า ห้าสิบสี่ใบนะสำหรับ X ขีด เค ดี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบสี่ใบสำหรับ X ขีด ซี ดี ศูนย์สอง ซึ่งเป็นบัสกับออโตล่าส่วนตัวเนี้ยปั๊บโอ้ขอโทษทีลืมเลยว่ะ ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ ดูผ่านกล้อง
นี่วะ เออผมมองไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อห้าสิบหกใบนี่ เห็นเห็นไหมอ่าหกนะ
ห้าสิบหกน่าจะรวมกิฟต์ด้วย
รวมหมดทุกอย่างใช่ไหม
รวมหมดทุกอย่าง
น่าจะนะประมาณนั้นอ่ะเรามาเริ่มในตัวหน้ากล่องเลยไนออราเคิลเป็นฟอยล์เหมือนซื้อ บี ที ศูนย์หนึ่งเลยไหม
อ่าครับเหมือนเลย
บี ที ศูนย์หนึ่งแม่งกล่องละร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยสามห้าแล้วไฟ บี ที ศูนย์หนึ่งให้กี่ใบ
ให้กล่องละใบ
กล่องละใบไอ้นี่หกสิบเก้าพอแบบ แบบ
สองใบ
สองใบเรายังใช้กันอยู่ไหมตัวเนี้ย
ถ้าเล่น โอราเคิล ก็ยังใช้อยู่ครับ
ใช้อยู่นะ ใช้กันยาวไหม ถึงไหน
อนาคตมันก็มีสายใหม่มาเรื่อยๆก็เป็นไม่ยาวเท่าไหร่
อืมอ่าแล้วแต่ชอบนะมาไป ไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะสรุปไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหม
ซีอีอ่า ไม่ยาวเท่าไหร่
ไอ้นุกหัวเราะอีกแล้วมึงได้มึงได้ลายเซ็นอีกแล้วเหรอ
เปล่าครับเสียงตัวสั่น
อ่ะ
ซี อี โอ อามาเทราสึ
ซี อี โอ นี่คือ
ซี อี โอ คือ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารระดับสูง
อืม ไอบอลสะเทือนโต๊ะกระแทกมานี่เลยอ่ะ อ่ะ
Active ความสามารถแรก Active หนึ่งครั้งต่อ turn Counter Blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณหนึ่งใบ นำการ์ดใบนั้นไปไว้ใบบนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ด ความสามารถที่สองเกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เป็น auto เมื่อมีการดูการ์ดจากกองการ์ดคุณใน turn คุณ unit นี้จะรับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn
แม่ดูแม่หมอดูอีกแล้ว
จำนวนครั้งนะไม่ใช่จำนวนใบถ้าครั้งนี้มันสั่งว่าเปิดสี่ใบก็จะได้บวกแค่ห้าพัน
ฮะ อืมถ้าเปิดสองครั้งก็โบกหมื่น
ใช่ครับจะเป็น
กี่ใบไม่รู้นับเป็นครั้งอ่าให้มาสองใบ ฟอยหนึ่งใบ ต่อไป นี่เลยไซส์สามเฮ้ย
เอ้ย
เราเรียกเกรดแล้วในคราวนี้แม่งผิดคลิปอีกแล้วกูอ้าวให้มาสองใบนะครับเกรดสาม
สาวบริสุทธิ์
อือ
แห่งดาบสมบัติชิซึกิ
ขี้โม้ เอาต่อไป เจอหก
Active
เจอหกเก้ากูหน่อย ราคาราคา
Active rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast สอง soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบและเลือก unit แถวหน้าของคุณสามใบได้รับ power บวกห้าพันจนจบ turn
เราไปช่องมิสเตอร์ใจเย็นใจเย็น
ขายฝันเหมือนกันนะไปเนี้ยจ่ายสักสี่บาทดิ
ขายฝัน
มีสองตัวบวกไปเลย
สี่บาทคืออย่างน้อยมึงต้องมีสี่สี่
ตัวละหมื่น
damage
ใช้กวางอีกอ่ะ
บางที ใช้ไปแล้วหนึ่ง damage มึงต้องมีห้า damage
บวกบวกแถวละสามหมื่นเลยนะ
วางใช้กี่ damage วะ
ฟังแค่โซมั้ง วางใช้โซวางใช้โซ
เอาใช้โซนอ่า สี่ damage ใช้ได้เลย อ่าต่อไปเกรดสามนะครับ
มิ มิโกะสงครามซาลาสะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำไปไว้ใบบนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดถ้านำไปล่างสุด unit นี้ power บวกหกพันจนจบการต่อสู้เกิดทั้งช่อง van แล้วก็ rear ด้วย
เฮ้ยแต่มันว่าผู้หญิงสวยว่ะ
ดีเหมือนกันนะใบเนี้ย เสียดายไม่มี gift
เออไม่มีสัญลักษณ์กิฟต์หรอ
ใช่ใบนี้ไม่มี gift ครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะถ้าไม่มีกิฟต์ไม่เอา
เอาไปเล่นเป็น rear
มึงใส่ไปเดี๋ยวก็กินเนื้อที่อะมึง เอาไปเล่นไปเรียนเดี๋ยวไปเรียนเล่น เออมิสเตอร์มิสเตอร์ช่องมิสเตอร์
บริโอเลตเมกัส active ช่อง rear guard cost counter blast หนึ่ง rest rear guard ของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกัน unit นี้ มันมันเขียนมันมันแยกบรรทัด แล้วก็ rest unit นี้สองใบก็คือหมายถึงว่าในแถวมันนะมันจะมี unit แค่สองใบแล้วก็คือต้อง rest มันด้วยแล้วก็ rest ที่อยู่แถวเดียวกับมันด้วยแนวตั้งนะ
อืม อืม
จั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard คุณหนึ่งใบจะรับ power บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn
ให้มาสองใบ
เมื่อกี้ใช้ไปสี่บาทนะใช้นี่อีกบาทบวกอีกหมื่น
พอดีหก damage
ครบห้าหกก็ตายแล้ว
ไอ้นี่พี่ลืมบอกไปนี่เดี๋ยว spoil ข้างหลังเลยนี่มันให้อะไรมาด้วยไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้วนะหกสิบเก้าบาทมีทุกกล่องทุกอันเลย
ควิก คิว
เดี๋ยวเพิ่งคิวอ่ะต่อไป ต่อไปสองใบ
แบท แบทเทิลซิสเตอร์ทอลเต้ ใน turn คุณถ้าคุณมีการ์ดบนมือสิบใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวกหมื่น critical บวกหนึ่งแล้วก็เกิดทั้งช่อง van แล้วก็ rear เป็นเทคคอนเกิดตลอดเวลา
เกรดสองให้สองใบ
ครับ
ต่อไปเกรดสองอีกแล้วให้กี่ใบ
องเมลจีแห่งคืนเดือนหงาย auto rear guard เมื่อลงสนาม
ให้เดี๋ยวนะให้สามใบนะครับ
soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ คุณนำการ์ดหนึ่งใบจากล่างสุดของกองการ์ดคุณขึ้นมือ
อ๋อเลือกไม่ได้นะต้องล่างสุดใช่ไหม
อะ ล่างสุดของการ์ดครับเลือกไม่ได้
ก็ต้องเตรียมเตรียมไว้ก่อนนะนะ
อ่าเราแต่เราสามารถที่จะเปิดดูแล้วเขา
ยัดยัดยัด
ยัดใต้กองได้อะไรได้
เอองั้นงั้นเลยไหม เก่งไหม
เฉยๆ
ไม่ค่อยใช้
ไม่ได้ใช้
เอาต่อไป
คอเลสคอเลคอเลสปอน
ไอ้ให้มาสี่ใบสี่ใบที่เดาไว้ก่อนเลยไม่เก่ง
สวอลโล <laughs> ถ้าบน circle ของคุณมี Protect Marker อยู่ unit นี้ได้รับ Power บวก ห้าพัน แล้วก็ Shield บวก ห้าพัน เกิดในช่อง rear guard แล้วก็ G
ใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าคงไม่ได้ใช้เกณฑ์หนึ่งเกณฑ์สองเก่งๆมันเยอะ
คือเคสในเคสเขาพิมพ์ออกมาเนี่ยเขา reprint เข้ามาเลยนะใบเนี้ยเขาจะรู้ไหมว่าเรา reprint มาทิ้งกันเนี่ย
เขาเขาเขาชุดเริ่มเล่น
ฮะ อ๋อเริ่มเล่นอ่ะสำหรับคนอ่ะสำหรับคนเริ่มเล่นนะโอเคโอเคสำหรับคนที่เล่นไปแล้วก็
เริ่มเล่นเริ่มเล่น
อืมอะไรที่ไม่เท่าไหร่แต่ไม่ได้ใช้นะ อะไรที่ไม่ได้ใช้เราไปทำไงดีฮิวทิ้งไงครับ
เอาไปทำหลังการ์ด
อ่า
ให้มันนูนๆ
นี่เลยเกณฑ์หนึ่งสองใบ
เทพธิดา เทพธิดาแห่งขันติ โอมิยาโนเมะ
อามิตาพุทธ
Active rear guard counter blast หนึ่ง retire unit นี้จั่วการ์ดสามใบเมื่อจบ turn นี้คุณทิ้งการ์ดจากบนมือสามใบ
อ้าว
จั่วเรามาทิ้ง
มันได้อะไรวะเสียมันด้วย
เสียแค่บาร์เสียมันด้วย
work เหรอวะ
ไม่น่า work ไม่ work
เออมาเปลี่ยนการ์ด เออถ้าจั่วสิบใบ แล้วเก็บเข้ากองมาสักเจ็ดใบนะเก่ง <laughs> มาเลือกเลยมึง เก่งเกินหกสิบเก้าบาท
แต่มีวิธีที่เราไม่ต้องเก็บอยู่นะครับ
เอาไง
ก็ทำให้การ์ดเราหมดมือ
อืม
ไม่ต้องเก็บ
ครับตายหายอยู่ดี <laughs> เอานี่เกรดหนึ่งให้มาสองใบ
ผู้พิทักษ์แห่งวัดหลวงโนซึจิ auto vanguard เมื่อลงสนามนำการ์ดบนมือคุณกี่ใบก็ได้เอาไว้ใต้กองการ์ดคุณ ถ้านำไปไว้ใต้กองการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่นำเข้ากองการ์ด ไปแล้วก็สับกองการ์ด เอาไว้ดียุดมือนั่นเอง
ดูดู
เผื่อว่าเปลี่ยนการ์ดแล้วไม่
เลือกเลือก
work ride ใบนี้โป้งไปเปลี่ยนแล้ว
อืม ต่อไป ให้เกรดหนึ่งมาอีกสองใบ
Battle Sister พาเนโทเน่ นำ unit นี้เข้าสู่ soul ดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ นำหนึ่งใบจากในนั้นไปไว้บนสุดกองการ์ดนำหนึ่งใบจากในนั้นไปไว้ใต้กองการ์ด
เสียเงินแล้ว
ผลเพิ่ม power จากความสามารถ trigger ครั้งต่อไปของคุณจะเพิ่มเป็นบวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn
อ่าให้มาสองใบ
อ่าถ้าเกิด trigger หมื่นบวกหมื่นแล้วก็บวกเป็นสองหมื่น
เกรดหนึ่งละ อืม ใส่กันไหมฮิว
ก็ผมไม่ได้ใส่นะครับผมว่า
เฮ้ยมีคนพี่เลนใส่ไหม
มันมันก็ดีนะผมผมเห็นคนใส่ผมใส่คนที่เล่นใส่มาเหมือนกัน
เฮ้ย เออเฮ้ยแม่งพี่เลนเหมือนกันด้วย เออน่าใส่นะพี่ว่านะ ความคิดพี่นะพี่ว่าน่าใส่ไปสักหน่อยนะ
ครับ เปิดมาไม่เจออะไรนี่
<laughs> เฮ้ยมึงเป็นหมอดูอะมึงทำนายการ์ดได้เว้ยการ์ดเฮ้ยฮิวหกเก้ารู้จักเปล่า
ตัวอะไร
<laughs> ทอมมิเตอร์นะเว้ย
ฮะ Battle Sister เซมูราเมื่อ
อันนี้เกรดหนึ่ง
vanguard ของคุณโจมตีฮิตเลือก unit ของคุณหนึ่งใบได้รับ power บวกสามพันจนจบ turn
จบง่ายๆสี่ใบ
ครับผม
สันนิษฐานก่อนเลยว่าไม่ต้องสันนิษฐานแล้วกวาดแล้ว อ่ะวางไปสี่ใบ ต่อไป
พี จี เกณฑ์หนึ่ง
คือ ถ้าพี่ทำแบบเนี้ย ไม่ชอบก็บอกได้นะครับ หรือชอบแบบแผ่ไปเลยปื้มแล้วให้ดูทีละใบ ชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ พี่ให้ดูทีละทีละก้อนชัดๆลงไปวาง อันนี้ก็ พี จี นะ ข้ามไปได้เลยทำอะไรได้ พี จี
จริงๆทิ้งมือหนึ่ง
นั่นแหละ ไม่ต้องบอก ไม่บอก ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องเล่นเออขนาดนั้นเลยเหรอ
การฮิต
ก็คือ พี จี คือการ
คือพี่
perfect guard นะครับ
อ่าครับผม
พลาดไปแล้วอธิบายดีไหมไม่ต้องนะ
อืม
เอามา นี่ตัวเริ่มอันเนี้ย
ใช่ครับโรเซนเมกัสก็เป็นตัวเริ่ม
ไอ้ตัวนี้ที่เป็นฟอยล์ปะ
มีฟอย
มีฟอยล์อยู่ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ ไปเนี้ยแก้เทคมาให้แล้วว่าถ้าเรา ride แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเราจะได้ protect ขึ้นมือ
อ่าได้ได้ดีได้ได้ quick shield นี่แก้เทคแล้วด้วย
อ่า ดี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 นี่ดี
แก้เทคเป็นได้ควิกคิวแล้ว
เฮ้ย work work work
นี่อันนี้ชอบครับ
คุ้มนี่นี่หกสิบเก้าบาทสองใบนี้คุ้มละ อะไรนก กูบอกหกสิบเก้าไม่ใช่ท่าหกเก้าไอ้นก ช่องมิสเตอร์นะไอ้นี่กูทำเองอ่ะเนี่ยนี่กูพลาดอะไรไปวะเนี่ย อ่าต่อไป
Critical trigger
อ่าไม่ต้อง นี่ รู้รู้กันแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเป็นไม่มี
critical
skill นะ
critical ไม่มี skill
เป็นคีก็คือเพิ่ม damage
ครับ
นี่ก็เป็นคลิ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 เหมือนเดิมไม่มีอะไร
critical เหมือนกัน
ถ้าโดนไปก็เพิ่ม damage ต่อไป
ดอ trigger
ดอ ไม่ไม่ใช่ดอ พี จี นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้ดอ
ธรรมดา
ดอนะไม่ใช่หกเก้านะครับ
ธรรมดาธรรมดา อ่ะ
อ้าวดอดอช่องมิสเตอร์จั่วนะครับนี่ดอจั่วเฮ้ยแต่เรามี
draw
พี จี ขายใช่ไหม
เอาพี่รอพีจีของ
เรายังเหลือไหม
ของเราเคลื่อนมีครับยังมีอยู่
เป็นฟอยล์
ใช่ครับ
ใบละสามสิบ
ใช่แล้ว
ใช้กี่ใบ
สี่ใบนี่ครับ
สี่ใบร้อยยี่สิบการ์ดชุดนี้หกสิบเก้า ทำไมสี่ใบแพงกว่าวะเอามันฟอยล์ฟอยล์คือชุดนี้ราคาถูกนะคุ้มพี่ว่าเลยคุ้มบอกเลย ต่อไป
เป็น
ความคุ้มของมัน
ฮิลทิกเกอร์
ฮิว
ครับว่าไงครับ
อ่าไม่ใช่กูบอกว่าเนี่ยฮิวมึงชื่อฮิวก็ลืมเนี่ยพี่บอกเลยในร้านเนี่ยฮิวฮิวมันเดินมาดิไอเรียกกูใหม่
แฮน
ถ้าถ้าอายุมากกว่าก็ครับ คนเล็กคนเล็ก คนอายุน้อยกว่ามันก็ เรียกกูใหม่ อ่า แล้วก็เป็น เอ้า
Protect one
protect เป็นหนึ่งกับสองเลยนี่ว่า
ใช้ให้มันอย่างละสามเลยครับ
protect มีหนึ่งกับสองนะครับ
โอ้โห
ไปเลย สามใบอุ้ย ทูอีกสามใบ แล้วก็ทีเด็ด บอกเลยว่าทีเด็ดสุด
คลิกคลิกคิว
ควิกชิล
ๆนี่กล้องสั่นเลยนี่ตอนพี่บอกเลยนะวันๆเนี่ยตอนที่ วี ที ดี ศูนย์เก้า คือคนไม่อยากซื้อ วี ที ดี ศูนย์เก้า เพื่อจะเอาใบนี้ใบเดียว มาขอซื้อต่อพี่เต็มมากเยอะมาก แต่พี่ไม่สามารถแกะขายได้นะ เพราะถ้าเกิดพี่แกะจาก วี ที ดี ศูนย์เก้า แล้วไอ้นี่ออกไป พี่ก็ไม่รู้จะขายใครเหมือนกัน พี่บอลร้อยเด็กก็ไม่ยอมขาย ซื้อไปตั้งหลายกล่องพี่บอล
จะบอกว่าซื้อทีซื้อวีทีศูนย์เก้าไป
พี่บอลเก็บหมด
หายคือคิวหายด้วยครับ
อ่า มึงโดนจิกแล้วละงานนี้
ผมขายต่อไหมพี่บอล
ฮะ
พี่คิวอ่ะขายต่อไปละหกสิบเก้าบาท
โอ้โหซื้ออันนี้ซื้อนี้ก็ได้ ได้ได้
เอาละเราก็จบกันไปหยิบออราเคิลมาดิ ไม่ไม่ไม่ฮิวหยิบกล่องในกล่องมาในกล่องกล่องกระดาษข้างล่างเลย
ขอบข้างมันสีดำเหมือนกันเนี่ย
อ้าวจบไปแล้วนะครับสำหรับ โอราเคิล หกสิบเก้า บาทเป็น เค ดี ไอ้ K ไม่ต้องแล้วฮิว
เฮ้ย V V
เอา V
V C D
V C D ศูนย์สาม นี่ครับนี่อะไรดูสัญลักษณ์ V เอามาไหนว่านิ้วกูบังเอา นี่นี่ครั้งนี้ครั้งนี้ผิดข้าง
เห็นไหมก่อนจะจากไป
V ขีด C D ศูนย์สาม ก็เข้าไปใต้ลิงก์พี่นะครับทั้ง Shopee Lazada หรือพูดคุยคุยที่เพจพี่อ่ามีอะไรบอล
สังเกตว่า
เอาเร็วๆ
ตัวเนี้ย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 มันเป็น promo
เออ
ตัวนี้ด้วยใช่ promo
เอาเหรอ แล้วเป็นไง
ก็ดีดีครับคนที่เก็บไม่ครบก็มาตามเก็บพวกนี้ได้เลย
เออใครอยากมีครบแบบสะสมก็กล่องเดียวก็เอาไปนะหกเก้ามันเป็นโปรโมที่หายากนะตอนนั้นอ่ะ
โหตอนนั้น
หากันแทบขาควิด มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับเพราะต้องโง่ด้วยต้องซื้อ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมีเงินต้องมีความพยายามไปซื้อด้วยเพราะบางคนมีสี่ใบอย่างพี่บอลได้เนี่ยไม่ทางไม่มีทางที่พี่บอลจะขายจาก เพราะพี่บอกเลยถ้าพี่บอลมีแค่สี่ใบพี่บอลจะไม่ขายถ้าไม่ว่าจริงพี่บอลไม่ขายนะครับ ต้องเกินราคาไปอย่างเช่นสมมติใบละห้าสิบ ต้องให้พี่ใบใบละสามร้อยพี่บอลอาจจะไม่ขายด้วย พี่เคยได้ยินมันคุยกันนะ เป็นพี่ไปเนี่ยเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวกูไปหาใหม่
นี่ไงเขาก้าวมาแล้ว
อ่าแล้วก็ V C D ศูนย์สี่ อ่าที่พูดไปแล้วก็คลิปที่หนึ่งกับสองนี่
เอ็ก เค ดี
ไอ้ขีด คี ดี ศูนย์หนึ่งและศูนย์สองเอาละ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวไปเจอคลิปสุดท้ายคลิปที่สี่ไปแล้วครับ